เบื่อไหมครับกับการที่เราต้องใช้เมาส์กากๆแบบนี้นะครับในการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือเกมอื่นๆที่เป็นเกมยิงนะครับและยิงแล้วคนอื่นไม่ตายสักทีเพราะเมาส์เราเนี่ยมันเก่าเกินไปแล้วนะครับวันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอฮะกับตัวนี้เลย ชิวิงวิงวิง SIGNO Nanona GM-951 ครับผมเมาส์ RGB สุดเทพที่จะมาแทนเมาส์ตัวนี้ของผมเราก็จะโยนเมาส์นี้ทิ้งไปนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่า ขอแกะก่อนเลยอุ้ยแพ็กเกจอย่างที่ดูดินะฮะถ้าเสียบแล้วเมาส์เราจะเป็นไฟอย่างนี้เลยแกะออกมาแล้วสิ่งที่เราจะได้ใบคู่มือ1อันสติกเกอร์ SIGNO สุดหล่อเท่และใบประกันเผื่อของมีปัญหาและแน่นอนพระเอกของเรานี่เลยโคตรหล่อเท่ดูดิตรงนี้น่าต้องเป็นไฟแน่นอนสายเป็นสายถักด้วยนะฮะทุกคนแน่นอนตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 6,000 กว่ากันเลยทีเดียวนะครับ 6,400 DPI นะคลิกได้ถึง 10 ล้านครั้งนะครับแล้วก็มี macro ตั้ง 1 2 3 4 6 7 จุดเลยอะนะครับเราสามารถตั้ง macro ได้ 7 จุดนะทำให้เรายิงคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับและนี่คือสีไฟของเขานะฮะอุ้ย โคตรเฟี้ยวดูดิดูดิ ว้าว ว้าวโคตรเท่เลย โคตรเท่เลยนี้ดูไฟแม่งมีรอบทิศทางเดี๋ยวเราไปเล่นอาร์เซนอลกันดีกว่าว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหนนะเมาส์นี้นะไปว่าผมจะเทพขึ้นหรือเปล่ามาดูกันโอเคมาทุกคนนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันกับเมาส์ตัวนี้นะฮะว่าผมจะเทพขนาดไหนนะครับอุ้ยเมาส์แม่งลื่นมากเลยเราสามารถปรับ DPI ได้ด้วยนะครับมาดูกันมาดูกัน สวยสวยสวยไปอีกหนึ่งสวยไปอีกหนึ่ง เที่ยวยิงไปโอ้โหโคตรสวยเลยช็อตนี้โอ้โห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 โอ้โอ้โอ้โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโอ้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  ยิงยังโหดอะไรตามกูทำไมเอ้ยเฮียแล้วมันเฮียแล้วเฮียแล้ว มาต่อนี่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 เอาหัวโหดเอาให้ตายโหงให้หมดเลยตายโหงให้หมดเลยยิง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 นี่โอ้โหเมาส์นี่แม่งยังเทพว่ะ ก็มาดิครับไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วนี่หัวแตกไปยี่ลูก200 เมตรลูก200 เมตรรู้จักเปล่าไม่ไงมันจะขึ้นไปยิงทำหาเหี่ยวอะไรบนนั้นวะนะฮะนี่ยิงไปเลยปิ้ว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 นี่ตายโหงไป นี่สูตรลับสูตรลับอยู่ใต้น้ำไปไหนละจ้าไปไหนละจ้าไปไหนละจ้า ตายโหงไม่หมด assist ก็ไง assist แล้วไงนี่นี่นี่ลูกซอง ลูกซอง100 เมตรอะนะ นี่นี่ของขวัญไปหน่อยไหม นี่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 มาดิมาดิมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหเก็บ2ไปเลยเมื่อกี้ นี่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 โอ้ยเก็บหมดเลยนี่เก็บหมดเลย นี่มาดิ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  ก็มาดิครับเหมือนหล่อ เหมือนกลัวเหมือนกลัว ปืนทองแล้วปืนทองแล้วทุกคนปืนทองแล้วปืนทองแล้วนี่ปืนทองแล้วมีทองแล้วมีทองแล้วทุกคนกูกำลังจะชนะโอ้ยกูตายเย้ย what the fuck เฮ้ยเฮ้ยนี่ขนาดเล่นเมาส์ใหม่นะทุกคนเมาส์ใหม่นะเนี่ยเมาส์ใหม่มันนะเนี่ย กูแพ้ ไอชิบหาย ก็นี่แหละฮะสำหรับเมาส์นาวน่านะครับนะราคาแค่ 390 บาทเองฮะสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านค้าที่ขายพวกอุปกรณ์ gaming gear ทั่วไปเลยนะครับ ลองดูฮะ นี่เล่นแป๊บเดียวได้ที่ 2 เลยเมื่อกี้ตาแรกด้วยฮะโคตรเท่ปะยังเท่นี่ ไปละ บ๊ายบาย